ว้าวโหสดขนาดนี้
อุ้ยข้าวซอย อยากกินข้าวซอยกูจะทำนะข้าวซอย
มึงทำข้าวซอยเป็นเหรอ
Let's go.
โอเค มันจะไปทำข้าวซอยนะคะ อย่าไปกันนะคะ นางเจนพอมาอยู่บ้านตัวเองนานนะคะ ก็คิดถึงข้าวซอยนะคะ คิดถึงอาหารไทยนะคะ แต่นางอยากจะทำเองนี่แหละค่ะเรื่องใหญ่อาจจะแซ่บก็ได้เนาะใครจะไปรู้ ชุดเดินตลาดของอีเลิฟนะคะ หนาว อะไรล่ะเนี่ย แวะอีกแล้ว คืออะไรล่ะเนี่ย โอ้ยหมูดิบชิมหมูดิบอีกแล้วนะคะ วันนี้จะได้ไหมเนี่ยของวัตถุดิบที่จะทำข้าวซอยเนี่ย สั่งแล้วนะคะ คือแบบหาของที่แบบไม่ตรงเป้าเลยนะคะ นางเจนเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ดูดิเอาเงินกูไปแล้วก็เอากูไปเนาะโอ้ย คนอะไรกินแต่หมูดิบนะคะ ได้แล้วมะพร้าวหลังจากมามาสองชั่วโมงเนาะเฮ้ยอันนี้อะไรไก่ไก่คืออะไรทำไมต้องเอาไก่ไปชุบแป้งนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ลองดูตอนต่อไปเอาทอดเฮ้ยพี่เจนคือแบบว่าไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะหรือมันจะเปลี่ยนเมนูหรือแพ็คไอ้พลิกแพลงเมนูอะไรขึ้นมาอีกเราก็ไม่รู้นะคะนะคะ เพราะว่าอีเจนนี่ชอบทำอะไรแปลกๆแต่เหมือนหน้าตามันนะคะระหว่างรออีเจนทำข้าวซอยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเราก็จะมาแชร์ข่าวของคนประเทศนี้นะคะ ก็คือยูเครนเนาะคือตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดคือแย่มากนะคะ
อุ้ย
ติดกันวันละสามหมื่นคนต่อวันนะคะ แล้วทำไมรู้ไหมคะ คือวัคซีนที่นี่เหลือแบบว่าเพียงพอมาก แต่คนที่นี่นะคะ ไม่ค่อยอยากจะออกไปฉีดวัคซีนกันแล้วเมื่อก่อนรัฐบาลก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรนะคะ ก็เลยทำให้ประชากรที่นี่ได้ฉีดวัคซีนแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วตอนนี้รัฐบาลใช้มาตรการในการบังคับค่ะ ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนนะคะ ไม่สามารถนั่งที่ร้านอาหารได้ ไม่สามารถที่จะขึ้นรถเมล์หรือรถไฟได้นะคะ แล้วตอนนี้ทำยังไงคะลำบากอีเลิฟกับอีเจนวิ่งไปฉีดวัคซีนนะคะ กลับมาเรื่องอาหารตอนนี้ถึงตอนไหนละอ๋อ น้ำกะทินะคะ โอ้ยดูสีน่ากินเหมือนกันเนาะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ อีเลิฟช่วย <laughs> ถ้าไม่ช่วยแดกไม่ได้นะคะ ขอบอกนะคะว่าไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเนาะนะคะ ลองดูเอานะคะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของนางเจนเนาะอ้าวลองดูนะนางเจนจะชิมให้ดูแล้วนะคะ ยังไง
อืมอร่อย
<laughs> ได้แล้วนะคะ ไก่ทอดนางเจนเนาะนะคะ ไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่เนาะเอาละในถึงขั้นตอนเอ่อการเอ่อทำเส้นเนาะ ดัดจริตโอ้ยดัดจริตจริงๆมึง
ไป
จะร้องทำไมล่ะเนี่ย ดัดจริตนะเออ อ่านี่ก็ถึงขั้นตอนการทอดเส้นนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะใช้สูตรอีเจนก็ได้เลยนะคะ นี่นะคะ มันจะทำสไตล์นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสิมาถึงขั้นตอนการจัดจานนะคะ จัดถ้วยเนาะขอบอกนะดูจากสีแล้ว น่าจะอร่อยเต็มหกค่ะ แต่สกปรกเต็มสิบโอ้ยดูนะคะ ยังไงยังไงต่อโอ้ยไก่ทอดหาดใหญ่เอ้ยไม่ใช่ไก่ทอดนางเจนเนาะอุ้ยดูหน้าตาน่ากินอุ้ยทำได้เหมือนกันนะเนี่ย เออทำเองสามเปอร์เซ็นต์อีเลิฟช่วยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะคะ เดี๋ยวลองไปชิมกันดู ว้าว ดูดูดูหน้าตาดูหน้าตาก่อนเนาะ โอ้โหสดขนาดนี้ จะเหลือหรือ
อร่อย อร่อย